อย่างเมื่อวานที่ผมพีทขึ้นมาก็คือพยายามที่จะรักษาทรงนะเราก็สงสารเด็ก20 ล้านเนี่ยผมให้เขาตั้งสติก่อนนะถ้าลามปามหรือลุกลามไปอีกยังสนุกกับการปั่นยอดไลค์อยู่เนี่ยมันทำให้ผมเหมือนกับว่าผมก็เริ่มตั้งจะโพสต์
50
50 70
คือฟังคนนั้นพูดคนนี้พูดผมเข้าใจว่าพี่ฟังคนนู้นคนนี้พูดเยอะแล้วพี่บอกอยากเจอโมฟังเยอะ
ใช่ครับ
ฟังจากปากโมเองไหมเอาโมมาเลยเคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอเลยครับ
เห็นบอกอยากเจอ
มันช็อต feel มากเลยพี่
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้พี่เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับไหม
เราก็เสียดายสิ่งที่เราต่อสู้มาแต่ในเมื่อมันเป็นความผิดพลาดทางค่ายก็น้อมรับนะครับ
เคยรู้มาก่อนไหมครับว่าบอสกับลำไยเขาเคยคบหากัน
ผมเพิ่งมาเห็นพฤติกรรมหลังๆมาช่วงหลังปีใหม่นี่เองที่มีการไปเต้นคลิปด้วยกันคู่กันมากขึ้นหรือว่าเวลานั่งทานข้าวก็จะได้นั่งใกล้ชิดมากขึ้นซึ่งเราก็เริ่มจับตามองอยู่มันเป็นเรื่องภายในครับมันห้ามกันไม่ได้ด้วยความที่เป็นแมสด้วยลำไยก็เป็นซูเปอร์สตาร์ในจังหวะนี้เนี่ย ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเรื่องหัวจิตหัวใจเรื่องความรักความชอบมันห้ามกันไม่ได้
ถามไหมถามลำไยไหมถามจริงๆเหอะไป คบกันหรือเปล่าคุยกันเปล่าจีบกันเปล่า
ไม่กล้าถาม
ไม่กล้าถามเราก็ให้สเปซให้
ไม่กล้าถามคือ ใช่ครับ
ตอนที่เขามีเรื่องมีราวกันน่ะมีคนมารายงานไหม
ไม่มีผมไม่ทราบจนถึงวันที่ลำไยโพสต์ครั้งแรกแล้วก็เริ่มมีข่าวเพจต่างๆว่ามีเงินนี่ไม่รู้จริงด้วยสัตย์ซื่อนี่เป็นความลับสี่คนจริงๆขนาดสามียังไม่รู้เลย
นี่คือไม่รู้เลยเหรอ ความลับสี่คนระหว่างใครบ้าง
แอนนา น้องผู้หญิงน้อง
น้องโม
โมแล้วก็น้องบอสแล้วก็ พยานก็
หลังจากเกิดเรื่องขึ้นน่ะได้คุยกับลำไยไหม
คุยกันเมื่อวานซืนแค่นั้นเอง
เป็นไงฮะ
ก็ไม่ได้เจาะเรื่องนี้แค่ให้กำลังใจผมไม่ได้ปกป้องลำไยจนไม่ลืมหูลืมตาผมก็เป็นผู้ใหญ่ในสังคมที่จะต้องเดินต่อกับคำว่าไหทองคำเรคคอร์ดนะครับผมก็ต้ององค์กรผมต้องเดินได้ไม่ใช่ว่าผมต้องไปปกป้องทุกอย่าง
หลังจากที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยคือพี่ยังจะเก็บบอสไว้ใช้งานอื่นๆไหมหรือจะให้ออกจากไหทองคำไปเลย
น่าจะให้น้องได้ออกจากไหทองคำ
ณวันนี้ผมถามจริงๆคือยังคิดว่ายังอยากจะฟ้องโมอยู่ไหม
ในจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ซอฟต์มากนะพี่เห็นความเป็นผู้หญิงเนี่ยผมบอกตลอดเลยว่าผมไม่อยากรังแกมันไม่สมศักดิ์ศรีผมมันมีคนไปแซะตรงนั้นมันมีคนไปปั่นตรงนั้นตรงนี้มามันเริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีข้อหาแบบเสียใจบางทีผมก็เลยเริ่มมีข้อหาแบบ มันมีตกใจมันมีข้อหาแบบหมั่นไส้อะไรขึ้นมาเงี้ยมันเป็นอารมณ์หนึ่งก็เหมือนที่
มีเรื่องหมั่นไส้
เข้าใจ
น้องบอกว่าน้องมีอารมณ์น้องโกรธน้องอะไรก็เหมือนกันทุกคนก็มีอารมณ์ครับอย่างเมื่อวานที่ผมพีทขึ้นมาก็คือพยายามที่จะรักษาทรงนะถ้าจะให้ดีก็เงียบๆแล้วก็หาโอกาสมาพูดคุยกับผมเนี่ยผมเนี่ยเป็น จะดีจะไม่ดีก็จบที่ผมไม่ได้จบที่แอนนาไม่ได้จบที่ลำไย ลำไยเขาเสียหายชื่อเสียงเขาจะอภัยให้ในส่วนหนึ่งก็ช่างแต่ผมเป็น ค่ายไหทองคำค่ายเพลงผมต้องเดินต่อเราก็สงสารเด็ก20 ล้านเนี่ยผมให้เขาตั้งสติก่อนนะถ้าลามปามหรือลุกลามไปอีกยังสนุกกับการปั่นยอดไลค์อยู่เนี่ยมันทำให้ผมเหมือนกับว่าผมก็เริ่มตั้งจะโพสต์
50
50 70
คือฟังคนนั้นพูดคนนี้พูด
ใช่ครับผมก็ต้องเนือง ในเมื่อมันเสียไปแล้วเราเจ็บทั้งใจ
ผมเข้าใจว่าพี่ฟังคนนู้นคนนี้พูดเยอะแล้วพี่บอกอยากเจอโมฟังเยอะ ฟังจากปากโมเองไหมเอาโมมาเลยเคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอเลยครับ
เห็นบอกอยากเจอ
มันอัพแต่ช็อกมากมันช็อต feel มากเลยพี่ ผมบอกว่า
ก็เห็นอยากเจอไงเรื่องคลิปเนี่ย หนูยืนยันเหรอว่าหนูไม่ได้มีการส่งไป ให้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
หนูไม่ได้ปล่อยอะไรให้ใครจริงๆแบบตามเพจอะค่ะ แล้วคือหนูลบไปหมดแล้วจริงๆค่ะ
ไอ้สิ่งที่หนูส่งไปให้แม่ของบอสเนี่ย คือจุดประสงค์เนี่ยเป้าประสงค์ของหนูมันคืออะไร
หนูแค่ยืนยันว่าสิ่งที่หนูบอกแม่เขาเป็นความจริงอะค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ
แล้วหลังจากที่มีการทำบันทึกข้อตกลงแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ส่งแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ส่งเลยค่ะหนูลบวันนั้นเลยค่ะ
ลบต่อหน้าคุณแอนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเลยที่เซ็นสัญญาเลยใช่ไหมครับ
ลบต่อหน้าบอสค่ะเพราะว่าแม่แอนไม่ได้ อยากจะดูอะไร
วันนั้นเราคิดว่าเรารู้กัน4คนในจุดตรงนั้นมีพี่ชายน้องโมไปด้วยแล้วก็มีแฟนผมแล้วก็น้องบอสก็พอมันมีข่าวประเด็นออกมาอย่างนี้แล้วสิ่งที่แรกเราจะพุ่งตรงไปที่น้องเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เกินความคาดหมายทุกคนก็ฟังมาจากเพจทุกคนก็ได้ยอดวิวทุกคนก็โถมมาโถมถังมายิ่งความเป็น ศิลปินที่มีชื่อเสียงในกระแสของลำไยเนี่ยมันง่ายต่อการที่ทุกคนที่จะต้องมาโฟกัสที่ลำไยแล้วก็ค่ายซึ่งมันมีผลกระทบจริงๆครับแต่สิ่งที่ผมได้รับกระทบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลำไยนะมันเป็นเรื่องขององค์กรผมตั้งชื่อให้ลำไยไหทองคำ ผมก็รักในสิ่งที่ผมรักน้องก็รักในสิ่งที่น้อง ครอบครัวน้องแฟนน้อง เข้าใจในทุกความรู้สึกแต่อยากได้คำตามหนึ่งหลังจากได้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วเราไปใช้ชีวิตร่วมกัน
เออ
แล้วค่อยแบล็กเมย์ทีหลังเนี่ยมัน
เรื่องนี้คือไม่จริงเลยค่ะหนูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ไม่เคยรู้เรื่องว่า
ว่าจะมีการแบล็กเมย์หรืออะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมบอสถึงหยิบเอาประเด็นแบบนี้ขึ้นมาพูดได้อะครับ
หนูคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบทางลง
ของเขาเหรอครับเขาเต้าเรื่องขึ้นมาเองอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะหนูไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นแน่นอน
ผมไม่ได้ไปเรียกร้องเอาเงิน2 ล้านหรือ20 ล้านเพื่อมาตั้งตัวนะมันเป็นเกียรติภูมิของค่ายถ้าผมไม่เชือดไก่ให้ลิงดูในอารมณ์ที่เมื่อวานเนี่ยถ้าน้องต่างคนต่างอยู่ยังไงผมคงเชือดแน่นอน ยังไงก็เชือดแพ้ชนะไม่เป็นไรเอาฮา
แต่ฟังน้องสัมภาษณ์แล้วของขึ้น
คือผม เมื่อของขึ้นคือมันเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ได้นะมันมีการยั่วยุถ้าน้องพูด
ของขึ้น
อีกแบบหนึ่งเราได้คุยกันแล้ว
ครับ
ทุกอย่างเราเข้าใจในเหตุผลเนี่ยเราก็ยังซอฟลงมาได้ใช่ไหมพี่ก็เหมือนกับที่ผมเปิดช่องให้ตลอดเลยว่า
ครับ
ถ้าน้องได้เจอกับผมหรือว่า ได้ต่อสายมาคุยว่าที่จะพูดคุยกันบ้าง
อยากจะพูดอะไรไหม
อืม
อยากพูดค่ะจริงๆ
อยากเชิญฮะเชิญได้เลย
จริงๆหนูเตรียมของมาด้วยอะค่ะ
โอ้ย
ผมไม่รู้
อาจารย์ เรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบ เด็กอะ แล้วอาจารย์ต้องลงมาเคลียร์ลงมา แบบ มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะหนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะ
ครับ
หนูรู้ว่าอาจารย์แบบ เป็นยังไงอะค่ะแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบนี้ค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
พี่หนุ่มบอกว่า ในรอบ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไรให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง กระแนะกระแหนกันอีกไม่ต้อง เหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ
ดูแลตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ